ย้ำใหญ่ใส่ไอเดียเราเรียนรู้อะไรบ้างจากการสมัยของมนุษย์บทเรียนอันทรงคุณค่าให้ข้อคิดอะไรแก่เราในการดำเนินชีวิตในภายหน้าและเรากำลังจะได้รับบททดสอบอะไรในยุคสมัยที่กำลังจะมาถึงนั้นคุณเคยคิดที่จะวางแผนเพื่อให้ชีวิตสวยงามกว่าที่เคยเป็นมาหรือจะแค่ใช้ชีวิตไปโดยปล่าประโยชน์จนลมหายใจสุดท้ายเรามาร่วมกันบันทึก ประวัติศาสตร์ส่วนตัวแต่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลังกันเถอะแล้วเรื่องอะไรที่จะน่าจะบบันทึกมีหลายเรื่องที่น่าบันทึกเช่นเรื่องการเรียนการทำงานชีวิตรักหรือแม้แต่การสูญเสียเพราะไม่ใช่ทุกวันที่ผ่านเข้ามาจะมีแต่เรื่องดีๆที่จะให้บทเรียนอันทรงคุณค่าแก่เราและชนรุ่นหลังบางครั้งการสูญเสียกลับให้คุณค่ามากกว่า เพราะจะทําให้เรารู้ว่าอะไรที่สําคัญและไม่สําคัญกับชีวิตของเราเหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านอยู่ร่วมกันอยู่ที่เราจะให้คุณค่ากับด้านใดด้านหนึ่งแต่ทั้งสองด้านก็ยังต้องอยู่ร่วมกับเราในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ทุกคนหากเราดําเนินชีวิตด้วยปรัชญาที่ว่าทุกสิ่งเกิดแล้วย่อมทรงคุณค่าในแบบของตัวมันเองทั้งเรื่องดีและไม่ดีบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัว อาจให้ข้อคิดแก่คนรุ่นหลังในแง่ของการเป็นบทเรียนที่กล่าวไว้ว่าถ้าเดินไปแล้วจะได้รับผลเช่นนี้เมื่อเราจะเขียนบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัวอันทรงคุณค่าแก่ชนรุ่นหลังย่อมต้องมีหลักการหรือทฤษฎีบางอย่างที่ควรค่าแก่การศึกษาและจดจำเราจึงขอนำเสนอทฤษฎีทางหงุจุย้ยอย่างวิชาดาวเหินและวิชาทิศศูนเพราะทั้งสองวิชานี้ สามารถเรียนรู้ได้ง่ายและปรับใช้ได้หลากหลายมุมมองแล้วแต่บุคคลจะนำไปใช้งานเช่นในแง่เชิง,เชงสถาปัตยกรรมจะมองถึงการวางแบบแผนผังของอาคารสถานที่ส่วนในแง่เชิงงานช่างฝีมือจะสามารถระบุเวลาลงมือกระทำการอันเป็นมงคลแก่บุคคลและสถานที่หากจะมองในส่วนของราชการแผนกโยธาและผังเมืองก็จะให้ภาพรวมของเมืองว่าควรจะพัฒนาไปทิศทางใด เพื่อรองรับความเจริญแห่งอนาคตทฤษฎีทางห่วงจุ้ยที่เรากำลังจะนำเสนอให้ใช้เป็นหลักในการจดบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัวคือวิชาดาวเหินและวิชาทิศศูนทั้งวิชาดาวเหินและวิชาทิศศูนจะให้ข้อมูลในแง่ของมิติด,ด้านเวลาและพื้นที่ช่วงเวลาที่จะให้ความสุขกับตัวเองคือเวลาที่เราเข้าใจโลก เพราะสิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกหลอมรวมเป็นอันเดียวกับธรรมชาติภาษาฮวงจุ้ยจะใช้คำเรียกที่ว่าการขีดกระแสความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงภาษาสมัยใหม่จะใช้คำว่าหลงใต้ปีกนั่นเองเราทุกคนต่างมีเวลาน้ำขึ้นเป็นของตนเองหากเราสามารถใช้ประโยชน์จากเวลาดังกล่าวจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างง่ายดายและเบาสบายเวลาน้ำขึ้น หรือก็คือเวลาที่พลังงานของเรามีอย่างล้นเหลือที่จะกระทำสิ่งที่มุ่งหวังจนสำเร็จได้โดยง่ายแล้วเราจะรับรู้และเข้าใจถึงเวลาทองนี้ก็ผ่านการจดบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัวนั่นเองยำใหญ่ใส่ไอเดียทฤษฎีหรือหลักการที่ใช้ศึกษาโหราศาสตร์จีน 1. ห,นหยินหยาง 2. สี่ฤดูการบวกหนึ่งศูนย์กลาง 3. 24ทิศทางหรือขุนเขา 4. เบนจธาตุสามวงจร 5. ปฏิกิริยาของสิบต้นฟ้าภาคีพิคาต 6. ปฏิกิริยาของสิบสองกิ่งดินหรือนักสัตว์6 1จาคีไตราภากี 6.2. สามหมวดห้าธาตุ 6.3. จุชงเฮงหายผัว แผนผังเรื่องราวของพื้นที่จะใช้ทฤษฎีหรือหลักการในข้อ 1. หยินหยาง 2. สี่ฤดูการบวก1นย์กลาง3.24ทิศทางหรือขุนเขาและสเบนจธาตุเป็นหลักการพื้นฐานส่วนแผนผังเรื่องราวของบุคคลจะใช้ทฤษฎีหรือหลักการในข้อ 5. ปฏิกิริยาของสิบต้นฟ้า และ 6. ปฏิกิริยาของ12กิ่งดินหรือนักสัตว์เป็นหลักการพื้นฐานเทคนิคการจดจำยี่สทิศหรือ24่ขุนเขาหัวข้อสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจก่อนจะนำไปสู่เทคนิคการจดจำา4ทิศหรือ24ขุนเขาก็คือ 1. นธาตหรือสถานะตามผังเหอถู 2. หยินหยาง สามสสองกิ่งดินหรือนักสัตว์สี่สิบต้นฟ้าห้าตำแหน่งของปากว่าเมื่อเราจดจำเทคนิคนี้ได้จะทำให้เราเข้าใจหลักการสามหมดห้าธาตุซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของวิชาหวงจุ้ยและดวงจีนทุกแขนง เทคนิคการจดจำา4ทิศหรือ24ขุนเขาหัวข้อสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจก่อนจะนำไปสู่เทคนิคการจดจำา4 4ทิศหรือ24ขุนเขาก็คือ 1. นธาตุหรือสถานะตามผังเหอถู 2. หยินหยาง 3. 12บสองกิ่งดินหรือนักษัตว์ 4. สิบต้นฟ้า 5. ตำแหน่งของปากว่ายํำใหญ่ใส่ไอเดียสรุปเทคนิคการจดจำยี่ทิศ 1. หานักสัตว์แม่ทาดของแต่ละทิศ 2. ไล่เรียนสิบต้นฟ้าโดยใช้แม่ทาตเป็นเกณฑ์ 3. หาทิศเฉียงของแปดว่า 4. ไล่เรียนสิบสองกิ่งดิน นักสัตว์ที่ยังไม่ได้ลงทิศทางโดยใช้ทิศเฉียงของแปดกว่าเป็นเกณฑ์ขั้นที่หนึ่งหานักสัตว์แม่ท่าของแต่ละทิศจากทังเฮอถูขั้นที่สองแล่เรียงแปดต้นฟ้าโดยใช้แม่ท่าเป็นเกณฑ์ ขั้นที่สามหาทิศเฉียงของแปดกว่าขั้นที่สี่ไล่เรียงสิบสองกิ่งดินนักสัตวที่ยังไม่ได้ลงทิศทางโดยใช้ทิศเฉียงของแปดกว่าเป็นเกณฑ์ จนถึงตอนนี้เราได้รู้จักหมวดหนึ่งจากสามหมวดแล้วนั่นก็คือหมวดความรักหรือแม่ธาตุของแต่ละทิศนั่นเองเราใช้เรื่องสามหมวดห้าธาตุเป็นหัวใจของวิชาโหงจุ้ยและดวงจีนไม่ว่าจะเป็นการเสริมความเป็นมงคลในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็สามารถดูแลใส่ใจความสะอาดและความสว่าง บริเวณพื้นที่ในส่วนนักสัตว์แม่ธาตุของที่อยู่อาศัยที่เข้ากันกับดวงชะตาหรือปาจื้อของท่านยำใหญ่ใสไอเดียเมื่อเราทราบทิศทางทั้ง24ทิศแล้วทำให้เราเข้าใจเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในภาพ24ทิศนี้ก็คือหัวข้อหนึ่งที่เรียกว่าสามหมวดห้าธาตุ ซึ่งเป็นหัวใจของวิชา่วงจุ้ยและดวงจีนอย่างหนึ่งที่สําคัญที่เราควรจะเข้าใจและจดจําให้ได้อย่างแม่นยําดังนี้ทิศทั้ง24ประกอบด้วย3ส่วนหลักได้แก่ส่วนที่1 12นักษัตว์ส่วนที่สองสิบต้นฟ้าและส่วนที่สามแปดกว่าสำหรับเรื่องสามหมวดห้าธาตุ สามารถเกิดปฏิกิริยากับสิบต้นฟ้าหรือสิสองกิ่งดินก็ได้หมายความว่าเราสามารถออกคำทำนายโดยยึดดิถีคือสิบต้นฟ้าเป็นเกณฑ์ทำนายที่ละเอียดมากขึ้นก็ได้ตัวอย่างปฏิกิริยาระหว่างสิบสองกิ่งดินฮัทชงเฮงไห่ผัวส่วนปฏิกิริยากับสิบต้นฟ้า รายละเอียดจะอธิบายต่อไปสำหรับเนื้อหาขณะน,นี้เราจะทำความเข้าใจในเรื่องปฏิกิริยาของนักสัตว์ทั้ง12ก็คือเฉพาะแต่ละนักสัตว์ก่อนเป็นอันดับแรกก่อนจะเข้าเรื่องสามหมวดห้าธาตมีเรื่องหนึ่งที่ควรทำความเข้าใจคือกฎไตรลักษณ์ที่ว่าทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เพื่อให้เข้าใจแก่นแท้ของสามหมวดห้าธาตุแต่สำหรับเรื่องสามหมวดห้าธาตุจะเพิ่มเติมในส่วนดับไปคือให้รายละเอียดที่มาจากทั้งเฮอถูและสภาวะหยินหยางได้แก่ส่วนที่เหลือและสะสมไว้ที่ศูนย์กลางโดยจะกลายเป็นสงบนิ่งและสะสมและรอรอบถัดไปเพื่อกำเนิดใหม่อีกครั้ง ตรทิศกับไตรภาคีหัวข้อที่ต้องเข้าใจซึ่งพอจะผ่านตามมาบ้างแล้วก็คือคำว่าไตรทิศกับไตรภาคีจากเรื่องวิชาทิอาศอสูรไตรทิศทั้งสี่คือพื้นที่ในแต่ละทิศทางเช่นพื้นที่ธาตุไฟครอบคลุมนักสัตว์มะเสงมูเล็กมามียหมาและมาแม่แพะ ไราคีภส่วนไตรภาคีที่ผ่านมาเราใช้คำว่ากลุ่มนักสัตว์นั่นเองชวดมะรงวอกฉลูมะเสงระกาขานมะเมียจอถอถาะมาแมกุลเทคนิคการจําไตรภาคีให้ท่องสิบสองกิ่งดินตามแนวตั้ง หนูหวัวเสือกระต่ายเมื่อจำได้แล้วต่อไปคือส่วนที่ต้องทำความเข้าใจตามหลักการสามหมวดห้าธาตุดังนี้หนึ่งหมวดความรักหรือแม่ธาตุสองหมวดอำนาจหรือพาหะสหมวดเงินทองหรือขุนคลังหลักการสามหมวดห้าธาตุ แยกประเภท12กิ่งดินตาม5ธาตุหรือสถานะดังนี้กุลชวดเป็นธาตุน้ํามเสเ็งมะมีเป็นธาตุไฟขานทอเป็นธาตุไม้วอกระกาเป็นธาตุทองมะโรงจอฉลูมะแมเป็นธาตุดิน